ผมเชื่อว่าใครๆที่ดูคลิปนี้แล้วต้องรู้ว่าแม่มันเหมือนกับในภาพยนตร์จริงๆ ผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะครับ
ค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลานจอดรถแห่งหนึ่งในมณฑลกวางตุ้งของจีนเนี่ยนะครับนี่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 
อืม
จะสังเกตนะครับคู่นี้ปุ๊บนี่โอ้โหแม่
อ้าว ผู้ชายไม่โดนนะ
ไม่โดนผ่านไปพอดีไงครับแล้วเดินมานี้
ผ่านไปพอดีโดนแบบ อ้าวโอ้โฮ
ไม่พอใจครับเนื่องจากว่า
อ้าว
ไอ้ระบบอัตโนมัติเนี่ยพอรถผ่านไปมันไม่ดีเทคคนเลยอะครับแล้วมันโดนแม่แฟนของเขาที่มาด้วยกัน
โอ้โฮ โอ๊ย
นี่ครับอารมณ์เสียเลยทีเดียวครับเป็นสิ่งที่สามีที่ทำก็คือหักไม้กั้นนี้ถีบหักออกไป
อืม
ชาวเน็ตก็แชร์คลิปนี้และคลิปนี้เนี่ย
ค่ะ
<laughs> พอลงบอกว่าผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะปุ๊บโอ้โหคนดูกันเป็นล้านวิวเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
หลายคอมเมนต์ก็มาแซวบอกว่านี่เป็นการแก้แค้นให้ภรรยาโดยไม่สนใจว่าสิ่งที่คนทำนั้นคือทำสิ่งที่ผิดนะคือไปทำลายข้าวของของผู้อื่นเนี่ย
อืม ค่ะ
แล้วก็บอกว่าบางคนก็บอกนี่ผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะของจริง ส่วนความเห็นที่ระบุว่าจริงๆก็ภรรยาเขาเป็นคนผิดหรือเปล่าอ่ะเพราะว่าไอ้จุดที่เดินเนี่ยมันไม่ใช่จุดที่เขาให้เดินไง
เออ กำลังจะพูดเลยว่าไปเดินผ่านตรงนั้นได้ยังไง
ใช
รถ่เขาขับออกไปก็ โอ้ คือไม่ทันมองไง
เขาคงไม่ได้สังเกตอะว่าไม้กั้นเนี่ยมันขึ้นมาอยู่และระบบนี้มันเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ
ไม่สังเกตใช่ อืม ค่ะ
สุดท้ายหนุ่มจีนรายนี้ผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะแต่ที่ต้องแตะคือเงินในกระเป๋าตัวเองที่ต้องจ่ายออกไปครับค่าเสียหายจ่ายไปสามร้อยหยวนหรือว่า
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย บาทอันนี้ค่าปรับนะครับ
ค่ะ
ส่วนสิ่งที่ต้องจ่ายต่อก็คือว่าก็ต้องไปซ่อมให้เขาฮะ
อืม ไม้กั้น
เขาจะเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ก็ตามที่บริษัทเขาเรียกร้องมาเนี่ยแหละครับ
โอ้โฮ อืม แต่ระมัดระวังหน่อยนะคะ บางทีหลายคนอาจจะไม่ทันสังเกตจริงๆเนาะไม้กั้น
อืมอืม
เพราะว่าจังหวะที่มันกั้นขึ้นไปเรามองไม่เห็นไง
ค่ะ
ลงมาอีกทีก็คือโดนหัวแล้ว
โดนหน้าเลย